บทที่ห้า จิตปัจจุบัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด คุณพูดเสมอว่าความรู้ตัวทั่วพร้อม จิตปัจจุบันคือกุญแจ ผมเข้าใจในแง่ของความหมายนะ แต่ไม่รู้ว่าเคยได้สัมผัสมันจริงๆหรือเปล่า ผมสงสัยว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคิดไหม หรือจะแตกต่างไปคนละเรื่องเลย มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด คุณไม่อาจคิดถึงความรู้ตัวทั่วพร้อมได้ ความคิดไม่อาจเข้าใจมันได้ เราจะเข้าใจได้ด้วยการอยู่กับปัจจุบัน หรือมีความรู้ตัวทั่วพร้อมจริงเท่านั้น ลองวิธีนี้สิ หลับตาแล้วบอกตัวเองว่า อยากรู้จังว่าต่อจากนี้ฉันจะคิดเรื่องอะไร แล้วตั้งตารอเลยว่าจะมีความคิดอะไรตามมา เหมือนแมวเฝ้าหน้ารูหนู ดูซิว่าจะมีความคิดอะไรโผล่ออกมาจากรูหนูนั่น ลองดูเลย เป็นอย่างไรบ้าง ต้องรอตั้งนานกว่าจะมีความคิดผุดขึ้นมา แน่นอนอยู่แล้ว ตราบใดที่คุณตั้งมั่นกับจิตปัจจุบัน มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม คุณย่อมเป็นอิสระจากความคิด คุณจะนิ่งทว่ารู้ตัวตลอด พอสติรู้ตัวของคุณตกลงมาระดับหนึ่ง ความคิดจึงแทรกเข้ามา เสียงรบกวนในใจกลับมาใหม่ ความนิ่งพลันหายไป คุณกลับเข้าไปในมิติของเวลาอีกรอบ เพื่อทดสอบระดับของสติรู้ตัว อาจารย์เซนจะเดินเข้ามาด้านหลังของลูกศิษย์ แล้วจู่ๆก็หวดไม้ฟาดทันที สะดุ้งโหยง ถ้าลูกศิษย์คนนั้นมีสติและตื่นตัวตลอดเวลา ถ้าเขาคาดเอวไว้และให้ตะเกียงจุดอยู่ ลูกา สิบสอง สามสิบห้า อันเป็นการอุปมาที่พระเยซูใช้หมายถึงการมีสติรู้ตัว ลูกศิษย์คนนั้นย่อมต้องสังเกตเห็นอาจารย์เดินอ้อมมาหยุดทางข้างหลังเขา หรือก้าวออกไปด้านข้าง แต่ถ้าเขาถูกตี แสดงว่าเขาคงจมอยู่กับความคิดที่หมายถึงขาดสติรู้ตัวนั่นเอง การคงความรู้ตัวในชีวิตประจำวัน มันช่วยให้คุณหยั่งรากลึกลงสู่ภายใน มิฉะนั้น จิตที่มีแรงขับเคลื่อนสูงอย่างไม่น่าเชื่อ จะลากคุณไปราวกับสายน้ำเชี่ยวกราก หยั่งรากลึกลงสู่ภายในหมายความว่าอะไร หมายถึงการอยู่กับร่างกายคุณทั้งตัว ใส่ใจสนามพลังในกาย จะรู้สึกถึงร่างกายจากภายในก็ได้ การกำหนดรู้ความเป็นไปในร่างกาย ทำให้คุณรู้เนื้อรู้ตัวตลอด มันตรึงคุณให้อยู่กับปัจจุบัน ดูบทที่หก ความหมายที่ซ่อนเร้นของคำว่ารอคอย อีกแง่หนึ่ง ความรู้ตัวทั่วพร้อมอาจนำไปเปรียบกับการรอคอยก็ได้ พระเยซูใช้อุปมาเรื่องการรอคอยในคติธรรมอยู่หลายเรื่อง มันไม่ใช่การรอคอยที่น่าเบื่อ หรือรอคอยด้วยใจกระวนกระวายที่ปฏิเสธปัจจุบันอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ มันไม่ใช่การรอคอยที่คุณเพ่งความสนใจไปยังจุดหนึ่งในอนาคต และมองว่าปัจจุบันเป็นตัวขัดขวางที่ไม่พึงปรารถนาที่คอยแต่จะกันคุณออกจากสิ่งที่คุณต้องการ แต่นี่เป็นการรอคอยอีกประเภทที่แตกต่างกันในเชิงคุณภาพ เป็นการรอคอยที่ต้องอาศัยการตื่นตัวตลอดเวลา เหมือนบางอย่างอาจเกิดขึ้นได้ทุกขณะ และถ้าคุณไม่ตื่นรู้หรือไม่นิ่งจริง คุณอาจคลาดกับมันได้ นี่คือการรอคอยที่พระเยซูได้ตรัสไว้ ในสภาวะนี้คุณใส่ใจกับปัจจุบันทั้งตัว ไม่เหลือให้นั่งฝันกลางวันหรือนั่งคิด ทวนความจำ หรือคาดการณ์ล่วงหน้า และไม่มีความเครียด ไม่มีความกลัว มีเพียงสติรู้ตัวเท่านั้น คุณอยู่กับจิตเดิมแท้อย่างรู้ตัวทั่วพร้อม อยู่กับทุกอณูในกายคุณ ในสภาวะนี้ ตัวตนของคุณที่มีอดีตกับอนาคต หรือจะเรียกว่ามีบุคลิกภาพก็ได้ แทบจะไม่อยู่ที่นั่นอีกแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่มีค่าให้สูญเสีย คุณยังเป็นตัวคุณอย่างแท้จริง อันที่จริง คุณเป็นตัวคุณเต็มตัวมากกว่าที่เคยเสียด้วยซ้ำ หรือจะบอกว่ามีเพียงปัจจุบันขณะเท่านั้นที่คุณได้เป็นตัวตนที่แท้ พระเยซูตรัสว่า จงเป็นเหมือนคนที่คอยรับนายของตนเมื่อนายจะกลับมา ลูกา สิบสอง สามสิบหก คนรับใช้ไม่รู้ว่านายจะกลับมาเมื่อไหร่ เขาจึงตื่นและเฝ้าระวังมีสตินิ่งตลอดเวลา จะได้ไม่คลาดการกลับมาของนาย หรือในอุปมาเรื่องอื่น พระเยซูเล่าถึงหญิงโง่ห้าคน จิตที่ขาดความรู้ตัว ที่มีน้ำมัน ความรู้ตัว ไม่มากพอที่จะจุดตะเกียงตลอดเวลา อยู่กับปัจจุบัน ดังนั้นพวกนางจึงคลาดกับเจ้าบ่าว ปัจจุบัน และไม่ได้ไปงานเลี้ยงฉลองแต่งงาน การตื่นรู้ หญิงโง่ทั้งห้ายืนอยู่คนละฟากกับหญิงฉลาดทั้งห้า ผู้มีน้ำมันมากพอ คงความรู้ตัวตลอด ขนาดผู้บันทึกพระวรสารยังไม่เข้าใจความหมายของอุปมานี้ พวกมันจึงถูกตีความผิดและบิดเบือนตั้งแต่แรก ด้วยเหตุนี้ความหมายที่แท้จริงจึงสูญหายไป อุปมาเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสิ้นโลก แต่เป็นเรื่องของการยุติเวลาทางจิต พวกมันชี้ให้เห็นการหลุดพ้นจากอัตตา และความเป็นไปได้ที่จะดำรงอยู่ในสภาวะจิตใหม่โดยสิ้นเชิง เมื่อจิตนิ่งความงามจึงบังเกิด สิ่งที่คุณเพิ่งอธิบายเมื่อสักครู่ ฉันก็เคยสัมผัสมันนะ แต่แค่ชั่วครู่เวลาที่อยู่คนเดียวท่ามกลางธรรมชาติ ถูกต้อง อาจารย์เซนใช้คำว่าสตุริ อธิบายการตื่นรู้ฉับพลัน อันเป็นชั่วขณะที่จิตว่างหรือไร้ความคิด และมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม แม้ว่าซาโตริไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงอย่างถาวร แต่คุณจงสำนึกขอบคุณเมื่อมันเกิดขึ้น เพราะมันเปิดโอกาสให้คุณได้สัมผัสสภาวะตื่นรู้ บางทีคุณอาจเคยสัมผัสมันมาแล้วหลายครั้ง โดยไม่รู้ว่ามันคืออะไร และสำคัญแค่ไหน การมีสติรู้ตัวกับห้วงขณะตรงหน้า เป็นสิ่งจำเป็นต่อการรับรู้ความงดงามตระการตาและความศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติ คุณเคยจ้องมองท้องฟ้าใสกระจ่างยามค่ำคืน แล้วรู้สึกขนลุกกับความกว้างใหญ่ไพศาลอันแสนสงบนิ่งของผืนฟ้าบ้างไหม หรือเคยได้ยินเสียงสายลมแห่งขุนเขาในป่าบ้างหรือเปล่า หรือเสียงเพลงของนกเดินดงสีดำยามค่ำคืนของฤดูร้อนที่เงียบสงัดล่ะ การจะรับรู้อย่างนี้ได้ จิตต้องนิ่ง คุณต้องปล่อยวางภาระที่แบกไว้ ทั้งจากปัญหาในอดีตและในอนาคต รวมถึงทุกสิ่งที่คุณรู้ลงชั่วขณะ มิฉะนั้นคุณจะได้แค่มองแต่ไม่เห็น ฟังแต่ไม่ได้ยิน คุณจำเป็นต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ยังมีสิ่งที่นอกเหนือจากความงดงามของรูปลักษณ์ภายนอก สิ่งที่ไม่อาจเรียกขาน หรือไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดได้ มันเป็นแก่นแท้ที่อยู่ลึกลงไปข้างใน ไม่ว่าเมื่อไหร่หรือที่ไหนที่มีความงาม แก่นแท้ที่ว่านี้จะส่องสว่างเจิดจ้า และจะปรากฏเฉพาะเวลาที่คุณมีสติรู้ตัวอยู่กับจิตปัจจุบันเท่านั้น อาจเป็นไปได้ไม่ว่า แก่นแท้ที่มิอาจขนานนามได้กับจิตปัจจุบันของคุณเป็นสิ่งเดียวกัน มันจะอยู่ตรงนั้นไหม หากปราศจากจิตปัจจุบัน ลองก้าวลึกเข้าไปข้างในและค้นหาคำตอบดูเองสิ ขณะที่คุณรู้ตัวทั่วพร้อม คุณมักไม่รู้หรอกว่าคุณได้เข้าสู่สภาวะจิตว่างชั่วขณะหนึ่ง เพราะระยะห่างระหว่างจิตว่างกับการพรั่งพรูของความคิดนั้นแค่นิดเดียว ซาโตริเกิดขึ้นและคงอยู่เพียงชั่วแวบก่อนที่ความคิดจะเข้ามา แต่มันเกิดขึ้นแล้ว มิฉะนั้นคุณคงไม่รู้สึกถึงความงดงามนั่นหรอก ความคิดไม่เคยรู้จักหรือก่อให้เกิดความงดงามอย่างนั้นได้ แค่เพียงชั่วครู่ที่คุณอยู่กับปัจจุบันตรงหน้า ความงดงามและความศักดิ์สิทธิ์พลันปรากฏ แต่เพราะระยะห่างช่างแคบเหลือเกิน บวกกับคุณยังขาดการเฝ้าระวังและขาดความตื่นตัว คุณจึงไม่อาจทันสังเกตเห็นความแตกต่างเบื้องต้นระหว่างการรับรู้ การตระหนักรู้ถึงความงดงามโดยปราศจากความคิด กับความคิดที่คอยแต่จะแปะป้ายตีความสิ่งที่เห็น ซึ่งระยะเวลาตรงนี้สั้นมากจนอาจดูเหมือนเป็นกระบวนการเดียว และพอความคิดแทรกเข้ามา ทุกอย่างก็เหลือแค่ความทรงจำ ยิ่งระยะเวลาระหว่างการรับรู้กับการคิดขยายกว้างขึ้น คุณยิ่งเข้าถึงความเป็นมนุษย์ได้ลึกขึ้น หรือพูดอีกแบบว่าคุณยิ่งรู้ตัวมากขึ้น หลายคนหมกมุ่นอยู่กับความคิดจนไม่รู้ว่าโลกนี้ยังมีธรรมชาติที่งดงามรออยู่ พวกเขาอาจบอกว่าดอกไม้สวยดี แต่นั่นเป็นเพียงการแปะป้ายในใจตามกลไกทางจิต เพราะว่าจิตยังไม่นิ่ง ยังไม่มีสติระลึกรู้ พวกเขาจึงยังไม่เห็นดอกไม้ ยังไม่ได้สัมผัสแก่นแท้และความงามผุดผ่องของบุพชาติ เหมือนกับที่พวกเขายังไม่รู้จักตัวเอง ยังไม่ได้สัมผัสแก่นแท้และความงามผุดผ่องของตนเอง เพราะเราอยู่ในสังคมที่ความคิดเป็นใหญ่ ศิลปะสมัยใหม่ สถาปัตยกรรม ดนตรี และวรรณกรรมส่วนใหญ่ จึงปราศจากความงดงามของแก่นแท้ภายใน ที่มีก็น้อยมาก เพราะศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานเหล่านั้น ไม่อาจปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความคิดได้แม้เพียงชั่วครู่ พวกเขาจึงไม่เคยสัมผัสกับส่วนลึกภายใน อันเป็นบ่อกเกิดของความงามความสร้างสรรค์อย่างแท้จริง ความคิดปล่อยให้สร้างสิ่งแปลกประหลาดมากมายตามแต่ใจ และไม่ได้อยู่เฉพาะในหอศิลป์เท่านั้น ลองมองไปนอกเมืองและเขตอุตสาหกรรมรกร้างดูสิ ไม่มีความเจริญไหนจะส่งผลให้เกิดความน่าเกลียดได้มากเท่านี้อีกแล้ว ตระหนักรู้ถึงจิตบริสุทธิ์ ความรู้ตัวทั่วพร้อมหรือจิตปัจจุบันกับจิตเดิมแท้เป็นสิ่งเดียวกันใช่ไหม เมื่อคุณระลึกรู้ถึงจิตเดิมแท้ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆคือ จิตเดิมแท้ระลึกรู้ถึงตัวเอง และภาวะนั้นทำให้รู้ตัวทั่วพร้อม เพราะจิตเดิมแท้ จิตสำนึกรู้ และชีวิตล้วนมีความหมายตรงกัน เราจึงพูดได้ว่าความรู้ตัวทั่วพร้อม คือจิตที่ระลึกรู้ถึงตัวเอง คือชีวิตที่เข้าถึงการระลึกรู้ในตัวเอง แต่อย่ายึดติดกับถ้อยคำ หรืออย่าพยายามทำความเข้าใจมัน ไม่มีอะไรที่คุณต้องเข้าใจก่อน ถึงจะรู้ตัวทั่วพร้อมได้ ฉันเข้าใจนะที่คุณเพิ่งพูดจบไป แต่เหมือนมีนัยว่าจิตเดิมแท้หรือความจริงสูงสุดยังไม่สมบูรณ์ ยังเป็นกระบวนการพัฒนาที่ต้องดำเนินต่อไป พระเจ้าต้องการเวลาให้มนุษย์เติบโตใช่ไหม ใช่ แต่นั่นมองในมุมจำกัดของจักรวาลที่ปรากฏให้เห็น ในพระคัมภีร์พระเยซูตรัสไว้ว่า เราเป็นอัลฟาและโอเมกา วิวรณ์ หนึ่ง แปด เป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ วิวรณ์หนึ่ง สิบแปด ในอาณาจักรที่ไร้กาลอันเป็นที่ประทับของพระเจ้า เป็นบ้านของคุณ เป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลาย เป็นอัลฟาและโอเมก้า ทั้งหมดล้วนเป็นหนึ่งเดียว แก่นแท้ของทุกสรรพสิ่งที่เคยเป็นและจะเป็น คือปัจจุบันอันเป็นนิรันดร์ อยู่ในสภาวะของความเป็นเอกภาพและความสมบูรณ์พร้อมที่ยังไม่ปรากฏ เหนือกว่าที่จิตมนุษย์จะหยั่งถึงหรือเข้าใจได้ แต่ในโลกที่ดูเหมือนแบ่งแยก ความสมบูรณ์พร้อมที่ไร้กาลเวลาเป็นแนวคิดที่ยากเกินกว่าจะเข้าใจ ที่นี่แม้แต่จิตสำนึกรู้ หรือแสงที่สาดส่องจากต้นกำเนิดอันเป็นนิรันดร์ ดูจะเป็นผลจากกระบวนการพัฒนา แต่นี่เป็นเพราะการรับรู้ของเรายังจำกัดนัก ทว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเมื่อมองจากระดับของปรมัตถ์ ผมขออธิบายต่อตรงนี้อีกสักหน่อย เกี่ยวกับวิวัฒนาการของจิตในโลกนี้ ทุกสรรพสิ่งล้วนมีจิตเดิมแท้ มีแก่นแท้แห่งพระเจ้า มีจิตสำนึกรู้ในระดับหนึ่ง แม้แต่ก้อนหินยังมีจิตสำนึกรู้ขั้นปฐม ไม่อย่างนั้นมันย่อมไม่อาจเป็นหินได้ อะตอมกับโมเลกุลจะกระจัดกระจายไป ทุกสิ่งล้วนมีชีวิต ไม่ว่าจะดวงอาทิตย์ โลก พืช สัตว์ มนุษย์ ทุกสิ่งล้วนเป็นการแสดงออกของจิตในระดับที่ต่างกัน เป็นจิตที่ปรากฏเป็นรูปลักษณ์ โลกถือกำเนิดเมื่อจิตรับเอารูปร่างกับรูปทรง ทั้งรูปความคิดและรูปวัตถุมารวมกัน ลองดูรูปแบบชีวิตนับล้านสิ เอาแค่ลำพังที่อยู่บนโลกนี้ก็พอ ทั้งที่อยู่ในน้ำ อยู่บนบก หรืออยู่บนฟ้า รูปแบบชีวิตเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆเป็นล้านๆครั้ง และพวกมันจะไปจบลงที่ไหน มีใครหรือสิ่งใดกำลังเล่นเกมอยู่หรือเปล่า เกมที่มากับรูปแบบ นี่คือคำถามที่ฤาษีหรือนักพรตอินเดียโบราณเฝ้าถามตัวเอง พวกเขามองโลกเป็นดั่งลีลา เกมศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่าทวยเทพเล่น ในเกมนี้ แต่ละรูปชีวิตไม่ได้มีความสำคัญมากมาย สิ่งมีชีวิตในน้ำหรือในทะเล จะมีชีวิตรอดหลังกำเนิดได้แค่ไม่กี่นาที มนุษย์เองอีกไม่นานก็จะกลายเป็นเถ้าธุลี และเมื่อจากไปก็จบ ราวกับไม่เคยมีชีวิตอยู่ มันน่าเศร้าหรือโหดร้ายไหมล่ะ ไม่เลย เว้นแต่คุณจะสร้างอีกตัวตนแยกออกมาให้กับแต่ละรูปชีวิต หรือคุณลืมไปว่าจิตของมันคือแก่นแท้ของพระเจ้าที่แสดงออกทางรูปลักษณ์ แต่คุณไม่รู้จริงๆหรอกจนกว่าจะตระหนักว่าแก่นแท้ของพระเจ้าในตัวคุณคือจิตบริสุทธิ์ ถ้ามีปลาตัวหนึ่งเกิดในตู้ปลา และคุณตั้งชื่อมันว่าจอห์น ออกใบสูติบัตรแจ้งเกิดให้เสร็จสรรพ แถมเล่าประวัติครอบครัวของมันให้ฟังด้วย และจู่ๆสองนาทีต่อมามันถูกปลาอื่นกิน น่าเศร้านัก แต่ที่มันเศร้า เพราะคุณฉายอีกภาพของมันออกมาเมื่อไม่มีมันแล้ว คุณยังยึดติดกับเศษเสี้ยวของพลังงานเคลื่อนไหว การเคลื่อนที่ของโมเลกุล และสร้างอีกตัวตนของมันแยกออกมา จิตรับเอาตัวปลอมของรูปชีวิตเหล่านี้เข้ามามากมาย จนสับสนจนถึงขั้นหลงอยู่ในความซับซ้อนนี้เสียเอง จิตมนุษย์ทุกวันนี้จึงยึดอยู่กับบรรดาตัวปลอมทั้งหลาย มันรู้แต่เพียงว่าตัวมันมีรูปลักษณ์ มันจึงดำรงชีวิตด้วยความกลัว กลัวว่ารูปลักษณ์ทั้งทางกายและจิตจะถูกทำร้าย นี่คืออัตตาที่ยึดมั่นถือมั่น เป็นจุดที่เกิดการทำหน้าที่บกพร่อง ตอนนี้มันเลยดูเหมือนมีสิ่งที่ผิดพลาดไปมากบนเส้นทางวิวัฒนาการทางจิต แต่นี่แม้จะเป็นส่วนหนึ่งของลีลาเกมตัดสิทธิ์ของเหล่าทวยเทพ แต่ในที่สุดแรงกดดันจากความทุกข์ที่เกิดจากการทำหน้าที่บกพร่องนี้ จะบีบให้จิตเลิกยึดกับรูปลักษณ์ ตื่นจากห้วงฝัน และกลับมามีสำนึกรู้ถึงตัวตนอีกครั้ง แต่คราวนี้จะรู้ในระดับที่ลึกกว่าตอนที่สูญเสียมันไปคราวก่อน กระบวนการนี้มีเล่าอยู่ในอุปมาของพระเยซูที่ลูกชายหนีหายไปจากบ้านของพ่อ และใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายจนสิ้นเนื้อประดาตัว ความทุกข์บีบให้เขากลับบ้าน พอถึงบ้าน พ่อยิ่งรักเขามากกว่าเดิม สภาพของลูกชายยังเหมือนเดิม ทว่าไม่เหมือนเสียทีเดียว มันมีมิติที่ลึกขึ้น นิทานเรื่องนี้อธิบายการเดินทางจากความสมบูรณ์พร้อมแรกเริ่มที่จิตยังขาดสำนึกรู้ในตัวเอง ผ่านความบกพร่องและมารทั้งหลาย จนเข้าสู่ความสมบูรณ์พร้อมบั้นปลายที่จิตระลึกรู้ถึงตัวเอง คุณเห็นนัยสำคัญที่กว้างและลึกกว่าของการมีสติระลึกรู้ที่คอยเฝ้าดูความคิดแล้วหรือยัง เมื่อไหร่ที่คุณเฝ้าดูความคิด คุณได้ถอนจิตออกมาจากรูปแบบความคิด กลายเป็นผู้เฝ้าดูหรือผู้สังเกตการณ์ ผลที่ตามมาคือ ผู้เฝ้าดูคนนี้ หรือจิตบริสุทธิ์ที่อยู่เหนือรูปลักษณ์ จะกล้าแกร่งขึ้น การสร้างรูปแบบความคิดจะอ่อนแรงลง เวลาเราพูดถึงการเฝ้าดูความคิด เรากำลังมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่มีนัยสำคัญต่อจักรวาลอย่างแท้จริง คุณกำลังทำให้จิตตื่นจากห้วงฝันของการยึดติดรูปลักษณ์ และถอนจิตออกมา นี่แสดงให้เห็นเหตุการณ์ที่อาจยังอยู่อีกไกลแสนไกลในอนาคต ในแง่ที่ต้องมีการลำดับเวลา ทว่าเป็นส่วนหนึ่งของมันไปแล้ว ที่มันถูกเรียกขานว่าการสิ้นโลก เมื่อจิตหลุดพ้นจากการยึดติดรูปลักษณ์ ทั้งรูปวัตถุและรูปความคิด จิตจะกลายเป็นสิ่งที่เราอาจเรียกว่าจิตบริสุทธิ์ หรือจิตตื่นรู้ หรือจิตปัจจุบัน นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆกับคนบางคน และดูเหมือนกำลังจะเกิดขึ้นกับคนจำนวนมากในไม่ช้า ทว่าไม่มีสิ่งใดรับประกันได้เต็มร้อยว่ามันจะเกิดขึ้น คนส่วนใหญ่ยังติดอยู่กับจิตที่ยึดอยู่กับอัตตา ที่ยึดโยงกับความคิด จนถูกมันครอบงำและควบคุม ถ้าไม่หาทางหลุดพ้นจากมันได้ทันท่วงที พวกเขาจะถูกมันทำลาย พวกเขาจะยิ่งสับสน ขัดแย้ง รุนแรง เจ็บป่วย สิ้นหวังและเป็นบ้า จิตที่ยึดมั่นในอัตตาเปรียบเสมือนเรือที่กำลังจมดิ่ง ถ้าไม่ออกจากเรือ คุณจะจมไปพร้อมกับมัน และเมื่อสะสมมากขึ้น มันจะยิ่งบ้าคลั่งและอันตรายสุดขีด จนถึงขั้นบ่อนทำลายทุกสรรพชีวิตที่อาศัยบนโลก แล้วคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกล่ะ ถ้าจิตมนุษย์ยังคงเป็นแบบนี้ไม่ยอมเปลี่ยน คนส่วนใหญ่ค้นพบวิธีบรรเทาปัญหานี้จากจิตของพวกเขาเองคือ หวนกลับสู่จิตระดับที่ต่ำกว่าความคิดบ้างเป็นครั้งคราว ซึ่งทุกคนทำอย่างนั้นทุกค่ำคืนในยามหลับ บางครั้งมันก็เกิดขึ้นในระดับหนึ่งจากการมีเพศสัมพันธ์ การดื่มสุรา หรือทานยาบางตัวที่ช่วยระงับกิจกรรมทางจิตที่มีมากเกินจำเป็น ถ้าไม่ใช่เพราะเหล้า ยานอนหลับ ยาบรรเทาอาการซึมเศร้า รวมถึงยาเสพติดทั้งหลาย ความวิกลจริตของมนุษย์จะยิ่งแสดงออกเด่นชัดมากกว่าที่เป็นอยู่ ผมเชื่อว่าถ้าไม่มียาจำพวกนี้ คนจำนวนมากจะเป็นอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่น แน่นอนว่ายาเหล่านี้ยังคงทำให้คุณติดอยู่กับจิตที่บกพร่อง การใช้ยาอย่างแพร่หลาย รังแต่จะชะลอการทำลายโครงสร้างเดิมของจิต รวมทั้งการยกระดับจิตให้สูงขึ้นฉับพลันด้วย ผู้ใช้อาจรู้สึกปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานโดยความคิดทุกวี่ทุกวัน แต่ยังคงถูกขัดขวางไม่ให้เกิดสติมากพอที่จะขึ้นมาอยู่เหนือความคิด ที่เป็นการค้นพบอิสระอย่างแท้จริง การกลับสู่จิตในระดับต่ำกว่าความคิด ซึ่งเป็นระดับก่อนคิดของบรรพบุรุษของเราแต่โบราณ รวมถึงบรรดาพืชและสัตว์ ไม่ใช่ตัวเลือกสำหรับเรา เพราะมันไม่มีทางย้อนกลับไปได้ ถ้าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะอยู่รอด สิ่งที่ต้องทำคือก้าวไปข้างหน้า จิตปรากฏอยู่ทั่วจักรวาลในรูปลักษณ์ต่างๆนับล้าน ฉะนั้น ถึงเราทำไม่สำเร็จก็ไม่ได้ส่งผลในระดับจักรวาล ถึงจิตยังไม่พัฒนาก็ไม่ได้เสียหาย มันแค่แสดงออกในรูปอื่น แต่การที่ผมกำลังพูดถึงเรื่องนี้ตรงนี้ และคุณกำลังฟังหรืออ่านอยู่ตอนนี้ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า จิตใหม่กำลังเข้ามาในโลกใบนี้แล้ว ตรงนี้ไม่ได้เจาะจงใครเป็นการส่วนตัว ผมไม่ได้กำลังสอนคุณ โดยแก่นแท้คุณคือจิตสำนึกรู้ คุณกำลังฟังตัวเองอยู่ มีสุภาษิตตะวันออกบอกว่า ครูร่วมกับศิษย์จึงเกิดการสอน แต่ก็เถอะ ถ้อยคำไม่ได้สำคัญเลย พวกมันไม่ใช่ความจริงแท้ แค่ชี้ทางไปเท่านั้น ผมพูดจากจิตปัจจุบัน และขณะที่พูด คุณอาจเข้าสู่สภาวะนั้นร่วมไปกับผมก็ได้ แม้ถ้อยคำที่ผมใช้จะมีประวัติความเป็นมา ซึ่งแน่นอนว่ามาจากอดีต เหมือนกับทุกภาษา ถ้อยคำที่ผมเอ่ยกับคุณตอนนี้ เป็นตัวนำพลังงานคลื่นความถี่สูงของจิตปัจจุบัน ที่ค่อนข้างแตกต่างจากความหมายที่สื่อด้วยคำพูด ความเงียบเป็นตัวนำคลื่นพลังแห่งจิตปัจจุบันที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่า ฉะนั้นเวลาคุณอ่านหรือฟังที่ผมพูด จงตระหนักถึงความเงียบระหว่างคำและภายใต้คำเหล่านั้นด้วย รับรู้ถึงช่องว่าง รับฟังความเงียบไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน นี่เป็นวิธีที่ง่ายและตรงที่สุดที่จะเข้าถึงจิตปัจจุบัน ถึงจะมีเสียงรบกวน ก็ยังคงมีความเงียบอยู่ระหว่างและภายใต้เสียงเหล่านั้น การฟังความเงียบก่อให้เกิดความสงบนิ่งภายในทันที และความสงบนิ่งภายในเท่านั้นที่ทำให้คุณสัมผัสความเงียบภายนอกได้ และความนิ่งจะเป็นอะไรได้เล่า นอกจากความรู้ตัวทั่วพร้อม จิตที่หลุดพ้นจากรูปแบบความคิด นี่คือความจริงแท้ที่ยังคงอยู่ของสิ่งที่เราพูดถึง พระคริสต์ ความจริงแท้ศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ อย่ายึดมั่นกับแค่คำคำหนึ่ง คุณอาจใช้คำว่าพระคริสต์แทนคำว่าจิตปัจจุบันก็ได้ ถ้านั่นจะดูมีความหมายกับคุณมากกว่า พระคริสต์คือแก่นแท้แห่งพระเจ้าในตัวคุณ หรืออย่างที่บางครั้งในโลกตะวันออกเรียกว่าอัตมัน ตัวตน ทว่าสิ่งเดียวที่แตกต่างกันระหว่างพระคริสต์กับจิตปัจจุบัน คือพระคริสต์อ้างถึงพระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ ในขณะที่จิตปัจจุบันหมายถึงผู้ตื่นรู้ หรือแก่นแท้ของพระเจ้าในตัวคุณ ความเข้าใจผิดและความเชื่อผิดๆมากมายเกี่ยวกับพระคริสต์จะกระจ่างขึ้นถ้าคุณตระหนักว่าไม่มีอดีตหรืออนาคตในพระคริสต์ การบอกว่าพระคริสต์เคยเป็นหรือจะเป็น นั้นเป็นความขัดแย้งในตัวเองในแง่ของคำศัพท์ พระเยซูเคยอยู่บนโลกนี้ เป็นชายผู้เคยมีชีวิตอยู่เมื่อ สองพัน ปีก่อน เป็นผู้ตระหนักรู้ความจริงแท้แห่งพระเจ้า อันเป็นธรรมชาติที่แท้ในตัวเขา เขาเคยกล่าวว่า Before Abraham was, I am. ก่อนอับราฮัมเกิด เราเป็นอยู่แล้ว ยอห์น แปด ห้าสิบแปด ไม่ได้บอกว่าเราดำรงอยู่ก่อนแล้วก่อนที่อับราฮัมเกิด เพราะนั่นจะทำให้กลายเป็นว่าเขายังคงอยู่ภายในมิติแห่งเวลาและรูปลักษณ์ตัวตน จะเห็นได้จากคำว่าเราเป็น I am ที่ใช้ในประโยคที่เริ่มต้นด้วยอดีตกาล before Abraham was นี่แสดงให้เห็นการยกระดับอย่างถอนราก การหยุดมิติเวลาทางโลก เป็นคำกล่าวที่ลึกซึ้งมากประหนึ่งคำสอนของเซน พระเยซูพยายามสื่ออย่างตรงที่สุด ไม่ต้องผ่านความคิดที่อ้อมค้อม ถึงความหมายของจิตปัจจุบันหรือการตระหนักรู้ในตนเอง เขาก้าวข้ามมิติของจิตที่ถูกควบคุมโดยกาลเวลา เข้าสู่อาณาจักรที่ไร้กาล มิติของนิรันดร์กาลจึงได้เข้ามาในโลกนี้ แน่นอนว่า นิรันดร์กาลในที่นี้ไม่ได้หมายถึงกาลเวลาอันไม่มีที่สิ้นสุด แต่หมายถึงไม่มีกาลเวลา ดังนั้นพระเยซูจึงกลายเป็นพระคริสต์ พาหนะที่จะพาเราไปสู่จิตบริสุทธิ์ แล้วคำจำกัดความของพระเจ้าในพระคัมภีร์คืออะไรกันเล่า พระเจ้าตรัสว่า เราเป็นมาตลอด และเราจะยังคงเป็นต่อไป อย่างนั้นหรือ ไม่ใช่แน่นอน เพราะนั่นคือการนำความเป็นจริงไปอยู่ในอดีตและอนาคต พระเจ้าตรัสว่า I am that I am เราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น อพยพ สาม สิบสี่ ไม่มีกาลเวลาที่นี่ มีแต่ปัจจุบัน การเสด็จกลับมาของพระคริสต์คือการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของมนุษย์ การยกระดับจากกาลเวลาสู่ปัจจุบัน จากการคิดสู่จิตบริสุทธิ์ ไม่ใช่การกลับมาของผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหน ถ้าพรุ่งนี้พระคริสต์กลับมาในรูปกายภายนอกใดก็ตาม คงไม่มีอะไรที่เขาหรือเธอจะบอกกับคุณมากไปกว่า เราคือสัจธรรม เราคือความจริงแท้ เราคือชีวิตอันเป็นนิรันดร์ เราอยู่ภายในตัวท่าน เราอยู่ที่นี่ อยู่กับปัจจุบัน อย่าสร้างตัวตนหรือกำหนดรูปลักษณ์ให้พระคริสต์ อวตาร พระแม่ ศาสดาผู้รู้แจ้ง หรือผู้ถึงขั้นจำนวนน้อยมาก คนเหล่านี้ไม่ได้พิเศษในฐานะบุคคล เมื่อไม่มีตัวตนจอมปลอมให้ยึดเหนี่ยว ปกป้องและหล่อเลี้ยง พวกเขาเหล่านั้นเป็นเพียงคนธรรมดา ยิ่งกว่าคนธรรมดาทั่วไปเสียอีก ใครที่มีอัตตากล้าแกร่งจะมองไม่เห็นความสำคัญของพวกเขา หรือมีแนวโน้มจะไม่เห็นพวกเขาเลยด้วยซ้ำ ถ้าคุณถูกดึงเข้าไปหาคุรุผู้ตื่นรู้ นั่นเพราะในตัวคุณมีความระลึกรู้มากพอที่จะสังเกตเห็นมันในตัวผู้อื่น มีคนจำนวนมากที่ไม่เคยรับรู้เกี่ยวกับพระเยซูหรือพระพุทธเจ้า มากพอกับจำนวนผู้ที่ถูกชักจูงไปหาอาจารย์จอมปลอม อัตตาย่อมถูกดึงเข้าหาอัตตาที่แกร่งกล้ากว่า ความมืดไม่สามารถเห็นความสว่าง มีแต่ความสว่างเท่านั้นที่จะเห็นความสว่างด้วยกันเอง ดังนั้น อย่าหลงเชื่อว่าแสงสว่างนั้นอยู่นอกตัวคุณ หรือมันจะมาในรูปใดรูปหนึ่งเป็นพิเศษเท่านั้น ถ้ามีแต่อาจารย์ทางธรรมของคุณเท่านั้นที่เป็นอวตารของพระเจ้า แล้วคุณเป็นใครเล่า การกีดกันในรูปแบบใดก็ตาม คือการยึดติดกับรูปลักษณ์ และการยึดติดกับรูปลักษณ์ก็คืออัตตา ไม่ว่าจะปลอมตัวมาแนบเนียนเพียงใด จงใช้ความจริงแท้ของศาสดา สะท้อนตัวตนของคุณที่อยู่เหนือชื่อและรูปลักษณ์ กลับไปหาตัวคุณเอง และเข้าถึงความจริงแท้ในตัวคุณเองให้ยิ่งยิ่งขึ้น แล้วในไม่ช้าคุณจะตระหนักว่าไม่มีตัวกูหรือตัวสูในตัวรู้ และตัวรู้เป็นหนึ่งเดียว กิจกรรมของกลุ่มอาจช่วยทำให้แสงแห่งความรู้ตัวแรงกล้าขึ้น กลุ่มคนที่มาอยู่รวมกันในสภาวะที่รู้ตัวทั่วพร้อม ย่อมก่อให้เกิดสนามพลังรวมที่แกร่งกล้า มันไม่เพียงเพิ่มระดับความรู้ตัวทั่วพร้อมให้กับสมาชิกแต่ละคนในกลุ่ม แต่ยังช่วยปลดปล่อยจิตสำนึกโดยรวมของมนุษย์ให้หลุดพ้นจากการครอบงำของความคิด นี่จะช่วยให้ทุกคนเข้าถึงจิตปัจจุบันได้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะมีสมาชิกในกลุ่มอย่างน้อยหนึ่งคน ตั้งมั่นอยู่ในจิตปัจจุบันได้อย่างมั่นคง และคงคลื่นพลังความถี่สูงในสภาวะนั้นไว้ได้ อัตตายังสามารถแทรกเข้ามาได้อย่างง่ายดาย และทำลายความพยายามของคนทั้งกลุ่มได้ แม้กิจกรรมกลุ่มจะมีประโยชน์มาก แต่นั่นยังไม่พอ คุณต้องไม่มัวแต่พึ่งคนอื่น คุณต้องไม่พึ่งครูอาจารย์ ยกเว้นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่คุณกำลังศึกษาความหมาย และฝึกฝนการตั้งมั่นในจิตปัจจุบัน จบบทที่ห้า